ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
นางคงจะเป็นโรคประสาทสมควรไปรักษา เฉินเซี่ยงบ่นพึมมันยิ่งทำให้เซียวไปฟงเริ่มเดือดขึ้นแต่นางไม่ได้คิดจะถกเถียงอย่างไรเดิมทีนางคิดว่าเฉินเซี่ยงยกย่องเทินหลันอย่างยิ่งและมีความต้องการจะได้เข้าพบสักครั้งทว่ายามนี้นางเริ่มรู้สึกถึงความต่อต้านโดยกล่าวตำหนิเซียวอยู่หลันด้วยถ้อยคำดูหมิ่น เป็นที่รู้กันดีภายในพระราชวังยู่ติ่งในเรื่องถ้อยคำของเฉินเซี่ยงเมื่อครู่ก่อนหากว่าหลุดรอดไปมันก็เพียงพอที่จะทำให้เขาตายได้ง่ายๆยามนี้เซียวไปฟงเริ่มคิดว่าตนเองอาจไม่รู้จักเฉินเซี่ยงดีพอเพราะนางไม่คิดว่าเขาจะอาจกล้าบ้าบิ่นถึงเพียงนี้ พี่สาวไปฟงหญิงสาวคนเมื่อครู่มีชื่อหงเฉวส่วนท่านก็มีชื่อว่าไปฟงหมายความว่าท่านมีระดับสูงกว่านางงั้นหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวพลางยิ้มแค่นๆบริพารรับใช้ไม่ได้มีระดับขั้นค่าอายุมากกว่านางก็เท่านั้นเซียวไปฟงกล่าวพลางถอนหายใจแต่ความสามารถของข้าได้กว่านางเท่าที่รู้มานางมี40แก่นเทพเป็นขั้นเทวสวรรค์ซึ่งองค์หญิงให้ความสำคัญต่อนางมาก หากว่าองค์หญิงไม่เก็บตัวนางจะอยู่เคียงข้างองค์หญิงเสมอ นางช่างทรงพลังนักเฉินเซี่ยงกล่าวพลางหัวเราะขึ้นโชคดีที่นางไม่คิดฆ่าข้าเมื่อตะกี้มิฉะนั้นท่านคงไม่อาจขวางนางได้ หวังว่าเจ้าคงไม่รนหาที่ตายอีกเซียวไปฟงกล่าวพร้อมมองค้อนเป็นการตำหนิ ตอนนี้ข้าก็ได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันแล้วดังนั้นข้าจะต้องเริ่มหาเงินมาชดใช้ให้ท่าน ข้าจะปรุงเม็ดยาเทพ5ธาตุท่านซื้อสมุนไพรส่วนประกอบมันมา ส่วนข้าจะปรุงมันให้เป็นเม็ดยาเพื่อวางขายท่านน่าจะขายมันได้ในราคาดีพอสมควรการพึ่งพาตัวเองย่อมดีกว่ารอการช่วยเหลือจากคนอื่นเฉินเซี่ยงกล่าวคิดว่าองค์หญิงของท่านคงไม่มีทางให้หันมาสนใจในตัวข้าอีกแล้ว เซียวไปฟงพยักหน้านี่เป็นสิ่งที่นางเคยคาดการไว้แล้วเช่นกันเม็ดยาเทพ5ธาตุคุณภาพดีย่อมขายได้ไม่ยาก เพราะมันเป็นเม็ดยาเทพระดับกลางที่มีราคาไม่สูงนัก คนส่วนมากสามารถจับจ่ายได้หากว่าสินค้ามีจำนวนมากย่อมทำเงินได้อย่างรวดเร็วเช่นกัน ถ้าท่านยังไม่เหนื่อยก็ออกไปซื้อสมุนไพรส่วนผสมเม็ดยาเทพ5ธาตุเพราะข้าเองก็กำลังว่างอยู่อีกอย่างคือข้าไม่ได้คิดเอาจริงเอาจังแบบนี้มานานแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวพลางลุกยืนบิดตัวไปมา จากนั้นก็ยิ้มยกมุมปากพี่สาวไปฟงห้องลับของท่านสามารถขยับขยายอีกได้หรือไม่ ยังสามารถขุดห้องลับใต้ดินได้แต่เจ้าต้องการห้องลับขนาดใหญ่ไปทำอะไรหรือ เซียวไปฟงกล่าวถามอย่างฉงนนางไม่อาจคาดเดาสิ่งใด ความลับ เฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้ม จากนั้นเซียวไปฟงได้ออกไปซื้อสมุนไพรส่วนผสมไม่นานนางก็กลับเข้ามา20 ล้านศิลาเทพหยวนสามารถซื้อสมุนไพรมาได้เพียง10 ชุดเท่านั้นนางกล่าวพร้อมกับส่งกระเป๋าสมุนไพรตอนนี้ข้าหมดตัวแล้วหากว่าเจ้ายังต้องการมันอีกบางทีข้าอาจต้องหายืม เฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้มขึ้นว่าไม่ต้องท่านช่วยข้าทำห้องลับขนาดใหญ่ก็เพียงพอแล้วข้ารู้ดีว่าท่านไม่เคยหยิบยืมเงินใครมาก่อนซึ่งข้าไม่ต้องการให้ท่านทำเช่นนั้น มันเป็นเรื่องจริงที่ว่านางไม่เคยหยิบยืมเงินของใครมาก่อนแต่ด้วยสถานการณ์บีบบังคับจนไม่มีทางเลือกอื่นใดมันทำให้นางเริ่มคิดถึงเรื่องนี้แต่ดูเหมือนว่าเฉินเซี่ยงจะเข้าใจแง่มุมนี้ดีเมื่อได้ยินนางก็พยักหน้าพร้อมยิ้มอย่างอ่อนโยนในจิตใจรู้สึกขอบคุณเฉินเซี่ยงที่เข้าใจความรู้สึกของนาง ไม่นานเซียวไปฟงก็สร้างพื้นที่ว่างขนาดใหญ่ในชั้นใต้ดินยามนี้นางนำแท่นหินพิเศษออกมาเพื่อกั้นเป็นผนังห้องด้วยหินเหล่านั้น ทางด้านเฉินเซี่ยงก็ออกแรงช่วยนางอย่างเป็นจริงเป็นจัง เม็ดยาเทพห้าธาตุคุณภาพยอดเยี่ยมจะขายได้ในราคาเท่าไหร่ เฉินเซี่ยงสอบถามเพื่อประเมินและคาดการณ์ว่าตนจะได้เงินเท่าไหร่ต่อการปรุงยาหนึ่งเตา4 ล้านศิลาเทพหยวนปกติเม็ดยาเทพระดับกลางคุณภาพยอดเยี่ยมจะมีราคาเป็น2 เท่าของราคาสมุนไพรส่วนผสมเซียวไปฟงกล่าวหากว่าเตาปรุงได้6 เม็ดยาต่อครั้งเจ้าก็สมควรรู้ว่ามันจะทำกำไรให้เจ้าได้เท่าไหร่ เม็ดยาเทพระดับกลางยังมีราคาสูงขนาดเชียวหรือ เฉินเซี่ยงไม่อาจคาดคิดเลยว่าเม็ดยาเพียง1 เม็ดจะมีราคาเป็น2 เท่าของสมุนไพรส่วนผสม1 ชุด นี่คือเม็ดยาคุณภาพยอดเยี่ยมขนาดเม็ดยาคุณภาพต่ำๆบางคนยังต้องการมัน เจ้าน่าจะรู้ว่าผู้ที่สามารถปรุงยาหนึ่งเตาได้ถึง6 เม็ดยาทั้งยังเป็นคุณภาพยอดเยี่ยมมีแค่ระดับเดียวกับองค์ชายผิงเท่านั้นซึ่งในพระราชวังไม่มีผู้เชี่ยวชาญหนุ่มสาวคนไหนสามารถทำได้นอกจากเจ้ากับองค์ชายผิงเซียวไปฟงกล่าวด้วยสาเหตุนี้ทำให้นางกล้าที่จะเสี่ยงไปกับเฉินเซี่ยง มีไม่กี่คนที่สามารถปรุงเม็ดยาเทพ5ธาตุได้เกิน2 เม็ดยาภายในเวลา6 ชั่วยามแม้ว่าในพระราชวังจะมีผู้ที่สามารถทำได้อยู่บ้างแต่พวกเขาก็ไม่สนใจที่ปรุงมันเพื่อหาเงินเซียวไปฟงกล่าวยกตัวอย่างองค์ชายผิงกับอาจารย์ของเขารวมถึงคนอื่นๆเป็นผู้เชี่ยวชาญการปรุงยาชั้นสูงก็ล้วนมีความแข็งแกร่งด้วยกันทั้งสิ้น ดังนั้นจะมีใครที่ขาดแคลนศิลาเทพหยวนเชียวหรือ เซียวไปฟงยิ้มพยักหน้าอย่างเชื่อมั่น นางเข้าใจความได้เปรียบของผู้เชี่ยวชาญการปรุงยาเป็นอย่างดีทำให้นางรู้สึกว่าการลงทุนที่ผ่านมาของนางย่อมไม่ถือเป็นการขาดทุน เมื่อห้องลับขนาดใหญ่ถูกสร้างขึ้นเรียบร้อยเฉินเซี่ยงก็ให้เซียวไปฟงไปเสาะหาสถานที่สำหรับขายเม็ดยาซึ่งเขาบอกไว้ว่าเมื่อนางกลับมาอีกครั้งจะมีเม็ดยาพร้อมสำหรับการขาย ทางด้านของเย่เอ๋อไม่อาจรู้ได้ว่าเฉินเซี่ยงต้องการใช้ห้องลับขนาดใหญ่นี้เพื่อทำสิ่งใด เจ้าคงไม่ได้คิดจะทำสระว่ายน้ำหรอกนะ ขนาดของมันใหญ่เทียบเท่าเรือนพักด้านบนเลยเย่เอ๋อกล่าว หากมันไม่ใหญ่มากแล้วจะปรุงยาให้รวดเร็วได้อย่างไร เฉินเซี่ยงกล่าวใบหน้าของเขาอมยิ้มไว้ตลอดเวลา แล้วมันเกี่ยวอะไรกับความเร็วในการปรุงยา เย่เอ๋อยังคงฉงนอยู่ตามเดิม เฉินเซี่ยงยิ้มแต่ไม่ตอบเขานำสมุนไพรเทพทั้ง10 ชุดออกมาตรวจสอบหลังจากไม่มีปัญหาก็ขับเคลื่อนพลังตั้งเตาหลอมจำแลง10 ตัว10 สมุนไพรส่วนผสมเม็ดยาเทพ5ธาตุถูกเฉินเซี่ยงควบคุมให้ลอยลงเตาหลอมจำแลงทั้ง10 ตัว นี่คือทักษะหมื่นปรุงยาเฉินเซี่ยงไม่เคยได้ใช้มันปรุงเม็ดยาเทพมาก่อนแต่เขาก็มีความมั่นใจว่ามันจะสามารถบรรลุได้อย่างราบรื่น เจ้ากำลังจะปรุงยาพร้อมกันทั้ง10 เตา เย่เอ๋อตะลึงงันนางไม่อยากจะเชื่อเพราะสิ่งที่เฉินเซี่ยงกำลังจะทำคือเรื่องที่บ้าบิ่นอย่างที่นางไม่นึกฝันมาก่อน ถูกต้อง นี่คือการท้าทายขีดจำกัดของข้าแต่มันจะเป็นการฝึกฝนของข้าเพื่อยกระดับวิธีการปรุงยาของข้าไปในตัวเฉินเซี่ยงกล่าวระหว่างนั้นก็ปลดปล่อยเปลวเพลิงลงในเตาหลอมจำแลงทั้ง10ตัวเริ่มต้นการสกัดกลั่นสมุนไพรเทพที่อยู่ข้างในเตายาทันที การใช้ทักษะหมื่นปรุงยาครั้งนี้จะแตกต่างไปจากครั้งก่อนๆอย่างสิ้นเชิงเพราะครั้งนี้เฉินเซี่ยงได้ใช้งานไปพร้อมกับสกัดกลั่นจุดกำเนิดและหลักการอำนาจวิญญาณ เย่เอ๋อตระหนักแล้วว่าเหตุใดเฉินเซี่ยงถึงต้องการห้องลับที่มีขนาดใหญ่เพราะนางพิจารณาดูขนาดของห้องลับ ก็ทำให้คาดเดาได้ว่าเฉินเซี่ยงคงไม่ได้ต้องการควบคุมเตาหลอมจำแลงเพียง10เตาเท่านั้นหลังจากนี้อาจจะมีการควบคุมในจำนวนที่มากยิ่งขึ้น ผ่านไปไม่นานเย่เอ๋อก็ได้เห็นว่าห้องลับอบอวลไปด้วยแสงที่วับสว่างมาจากเตาหลอมจำแลงทั้ง10ตัวแต่ละเตาปรุงยากำลังกลั่นสมุนไพรจนปรากฏเป็นแสงเรือง5สีสันมันสร้างเป็นความงดงามจนเย่เอ๋อคิดไปว่าตนเองหลุดมาอีกมิติที่งดงามโดยเตาหลอมจำแลงทั้ง10ตัวเรืองแสงจ้าพรั่งพราวราวกับเป็นดวงดาว5สีสัน วิธีนี้จะรวดเร็วเพียงใดกันนะ เย่เอ๋อคิดว่าเฉินเซี่ยงใช้วิธีการนี้จะทำให้ความเร็วลดต่ำลงจนทำให้มีระยะเวลาการปรุงที่ยาวนานขึ้นเดิมทีระยะเวลาการปรุงเม็ดยาเทพ5ธาตุของเฉินเซี่ยงมีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ครึ่งชั่วยามแค่การสกัดกลั่นด้วยเตาหลอมจำแลงต่อเตาก็รวดเร็วพอแล้ว นางจึงคิดว่าเฉินเซี่ยงไม่จำเป็นต้องออกแรงเพื่อปรุงมันอย่างเร่งด่วนถึงเพียงนี้ เฉินเซี่ยงยังคงอยู่ในพระราชวังติ่งอย่างปลอดภัยและตอนนี้ไม่มีใครมาก่อกวนสร้างปัญหาให้แก่เขาแม้กระทั่งองค์ชายหมิงก็หายเงียบไปโดยไม่รู้ว่าทำไมทั้งที่มันอาจจะตามรังความเซียวไปฟงอีกครั้ง แต่หากว่าเซียวยู่หลันต้องการขับไล่เฉินเซี่ยงจริงบางทีเขาอาจไม่มีทางเลือกนอกจากเก็บข้าวของและยอมออกจากพระราชยุติ่งแต่โดยดี เจ้าไม่กลัวว่าเซียวยู่หลันจะขับไล่เจ้าออกไปบ้างหรือ เย่เอ๋อกล่าวหากว่านางคิดจะทำแบบนั้นจริงเจ้าจะทำอย่างไรต่อไป เย่เอ๋อมองเห็นว่าเฉินเซี่ยงกำลังควบคุมเตาหลอมจำแลงทั้ง10ตัวอย่างผ่อนคลายนางจึงสอบถามเพื่อทดสอบดูว่าเฉินเซี่ยงจะสามารถสนทนาโต้ตอบไปพร้อมกับปรุงยาได้หรือไม่ หากว่านางขับไล่ข้าข้าจะไปหาองค์ชายผิงเขาน่าจะสามารถให้ที่พักพิงแก่ข้าได้สักระยะคิดว่าเขาสมควรเป็นที่พึ่งพาสำหรับข้าได้เฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้มเขากับข้าให้คำมั่นกันไว้ว่าจะแข่งขันปรุงยากันอีกครั้งที่สำคัญคนเช่นนี้จัดว่าเป็นพวกบ้าการแข่งขันไม่น้อย เจ้าไม่มีความกดดันในระหว่างที่ควบคุมเตายาทั้ง10เลยหรือ เย่เอ๋อค่อนข้างประหลาดใจ ก็มีบ้าง แต่ด้วยกฎแห่งการสกัดกลั่นของข้ามันทำให้การปรุงเม็ดยาเทพ5ธาตุนี้ง่ายดายตั้งแต่ครั้งแรกที่ปรุงมันยิ่งไปกว่านั้นครั้งที่แข่งขันกับองค์ชายผิงมันก็ยิ่งทำให้ข้ามีความคุ้นเคยมากขึ้น แน่นอนว่าหากเจ้าต้องการให้ข้าปรุงเม็ดยาอัคคีสวรรค์อีกสัก2เตาไปพร้อมกันด้วยข้าก็สามารถทำได้เฉินเซี่ยงกล่าวแม้ว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่นั้นจะใช้พลังงานค่อนข้างมาก แต่มันก็สร้างความรู้สึกที่ดีจากความเหน็ดเหนื่อยนี้ มันเหมือนกับตอนที่เขายังเป็นเด็กแม้ว่าการออกไปวิ่งเล่นซนจะทำให้มีอาการเหน็ดเหนื่อยสักเพียงใดแต่แทนที่จะมีความรู้สึกอ่อนล้ากลับกลายเป็นว่ารู้สดชื่นสร้างความกระชุ่มกระชวยขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก เย่เอ๋อสามารถเห็นความเปลี่ยนแปลงภายในเตาหลอมจำแลงยามนี้สมุนไพรส่วนผสมแปรสภาพกลายเป็นปราณวิญญาณสมุนไพรหลากสีสันช่วงเวลาที่มันผสานเข้าด้วยกันก็ทำให้เกิดเสียงจากแรงสั่นสะเทือนพร้อมกับเปล่งรังสีรุนแรง ขั้นตอนการผสานปราณวิญญาณสมุนไพรเป็นไปอย่างราบรื่นไม่นานก็เสร็จสิ้นขั้นตอนยามนี้มันเป็นก้อนกลุ่มพลังปราณอันมีแสงหลากสีในหนึ่งเดียว ก้อนกลุ่มปราณพลังหมุนวนช้าๆไม่นานก็แบ่งตัวออกเป็น6กลุ่มก้อนปราณพลังที่มีขนาดย่อมลงมาภายในเตาหลอมจำแลงแต่ละใบนั้นล้วนมี6กลุ่มก้อนพลังปราณจากนั้นมันก็เริ่มหมุนวนอีกครั้งเข้าสู่ขั้นตอนการควบแน่น เมื่อเข้าสู่กระบวนการควบแน่นเม็ดยามันก็เปล่งแสงจ้ารุนแรงจนเย่เอ๋อแสบตาในทันทีไม่นานแสงก็จางลงไปพร้อมกับปรากฏเป็นเม็ดยาที่มี5สีสัน ยังได้ถึง6เม็ด เย่เอ๋ออุทานขึ้นแถมใช้เวลาประมาณ4ชั่วยามเท่านั้นเทียบกันแล้วหากใช้เพียงเตาเดียวก็สมควรมี6ชั่วยามเป็นอย่างต่ำแล้ว เย่เอ๋อยังได้สังเกตเห็นว่าร่างกายของเฉินเซี่ยงเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อหากว่าเจ้าใช้เตาปรุงยาทั่วไปแน่นอนว่ามันสมควรใช้พลังงานน้อยกว่านี้ เฉินเซี่ยงพยักหน้าถูกต้องแต่การใช้พลังงานจำนวนมากจะส่งผลดีต่อข้าเพราะมันเป็นการฝึกฝนร่างกายไปเรื่อยๆเมื่อทำซ้ำๆหลายครั้งอาการเหนื่อยที่เคยเกิดจะค่อยๆลดลงมันคือสิ่งที่ข้ามุ่งหวังจากการปรุงยาด้วยวิธีการนี้ หลังจากเสร็จสิ้นการปรุงยาเฉินเซี่ยงก็เดินออกมาจากห้องลับชั้นใต้ดินตอนนี้เป็นยามค่ำแล้วเมื่อเขากลับออกมาจึงได้พบเซียวไปฟงนั่งหลับตาเท้าคางอยู่ดูเหมือนนางกำลังงีบหลับ พี่สาวไปฟง เฉินเซี่ยงเอ่ยเรียกด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนก่อนหน้านี้เขาได้บอกว่านางว่าห้ามรบกวนในช่วงเวลาที่เขากำลังปรุงยาซึ่งแท้จริงแล้วเขาไม่ต้องการให้นางได้เห็นการใช้งานทักษะหมื่นการปรุงเสียมากกว่า ว่าไงเจ้าปรุงยาไปแล้วกี่เตา ดูเจ้าเหนื่อยล้าไม่น้อย นางสังเกตเห็นว่าเขาค่อนข้างอ่อนล้าก็เกิดเป็นความรู้สึกผิดเล็กๆเพราะผู้ที่ดูแลหรือพี่เลี้ยงของนักปรุงยาคนอื่นๆมักจะไม่ยอมให้นักปรุงยาในปกครองของตนต้องปรุงยาอย่างตรากตรำเพื่อหาเงินสำหรับใช้จ่ายแต่ยามนี้นางกลับกลายเป็นตรงกันข้ามกับพี่เลี้ยงนักปรุงยาคนอื่นๆทั้งหมด60เม็ด เฉินเซี่ยงหยิบยกกล่องหยกออกมาด้วยสีหน้าภาคภูมิท่านได้เตรียมแหล่งซื้อขายมันไว้แล้วสินะ เช่นนั้นพวกเราจะทำเงินได้จำนวนมากในไม่ช้า เซียวไปฟงได้ยินก็แทบไม่อยากจะเชื่อเพราะนางรู้ดีว่าเฉินเซี่ยงใช้เวลาไปเท่าไหร่ในห้องลับปรุงยาซึ่งเม็ดยาที่เฉินเซี่ยงได้ปรุงขึ้นมานั้นมีปริมาณที่มาก อันเนื่องมาจากความสามารถการควบคุมที่ดีจนได้เม็ดยา6เม็ดในแต่ละเตา เมื่อเซียวไปฟงได้เห็นเม็ดยาในกล่องหยกที่กำลังเรืองแสงห้าสีสันนางก็สูดหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับกำลังคิดว่าจำนวนเงินที่เฉินเซี่ยงจะสามารถทำเงินได้จำนวนมากย่อมเป็นภายในเวลาสั้นๆทั้งยังคาดว่ามันจะมากกว่าเงินเก็บที่นางสะสมมาหลายปีเสียด้วยซ้ำหากว่าเจ้าสามารถทำแบบนี้ได้ในตอนแข่งขันรับรองว่าองค์ชายผิงไม่สามารถเอาชนะเจ้าได้แล้ว ในความเป็นจริงเจ้าเหนือกว่าเขาด้วยซ้ำหากว่าเจ้ามีอาจารย์ฝึกสอนเหมือนกับเขาวิธีการปรุงยาของเจ้าจะกลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์ไปเลย เซียวไปฟงรับกล่องหยกมานางค่อนข้างอยากรู้เห็นว่าใครเป็นอาจารย์สอนการปรุงยาให้กับเฉินเซี่ยงแต่ชื่อที่เฉินเซี่ยงให้มาก็ไม่ได้เป็นที่รู้จักหรือตรวจสอบได้ พี่สาวไปฟงพรุ่งนี้เช้าท่านออกไปขายเม็ดยาก็ซื้อสมุนไพรส่วนผสมเม็ดยาเทพห้าธาตุกลับมาด้วยข้าจะทดลองปรุงเป็นเม็ดยาเทพรัศมีแสงเฉินเซี่ยงกล่าวมันสมควรขายได้ราคาสูง หากว่าเจ้าปรุงขึ้นมาได้มันจะสามารถขายในราคา6 ล้านศิลาเทพสบายๆแต่เจ้าต้องคำนวณกำไรและต้นทุนรวมไปถึงระยะเวลาที่ใช้ข้าคิดว่ามันสมควรมีขั้นตอนการปรุงที่ซับซ้อนยิ่งกว่าแล้วมันจะทำให้เป็นปัญหาหรือไม่ เซียวไปฟงไม่กล้าคิดสงสัยในความสามารถของเฉินเซี่ยงอีกต่อไปกระนั้นนางก็ยังคิดว่ามันมีความเป็นไปได้น้อยมาก ในเรื่องที่เฉินเซี่ยงจะปรุงเม็ดยารัศมีแสงโดยที่ขายแล้วยังมีกำไรเพราะจะต้องปรุงมันให้มีจำนวนเม็ดยาที่เหมาะสม ท่านลืมเรื่องการปรุงเม็ดยาอัคคีสวรรค์ของข้าไปแล้วหรือ เม็ดยาเทพอัคคีสวรรค์มีความซับซ้อนยิ่งกว่าอีกทั้งมันยังมีการกลายพันธุ์ แน่นอนว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับข้าเลยประเดี๋ยวข้าจะพิสูจน์ให้ท่านได้ประจักษ์เฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้ม เอาเถอะเจ้ารีบไปพักผ่อนก่อน เซียวไปฟงกล่าวขึ้นใบหน้างามยามนี้ปรากฏรอยยิ้มอันอ่อนหวานกินใจเมื่อได้เห็น เซียวไปฟงได้สอหาที่ขายเม็ดยาไว้แล้วมันคือร้านขายยาในพระราชวังยู่ติ่งทั้งยังตกลงเรื่องราคาเสร็จสรรพที่สำคัญร้านขายยาที่รับไปนั้นจะมีการส่งสินค้ากระจายไปทั่วเมืองใหญ่แห่งอาณาจักรศักดิ์เสินติ่ง ในยามเช้าเซียวไปฟงที่ขายเม็ดยาเทพห้าธาตุจนหมดเกลี้ยงทำให้นางมีเงินติดตัวมากกว่า200ล้านศิลาเทพหยวนก่อนหน้านี้นางได้ใช้เงินก้อนสุดท้ายเพื่อซื้อสมุนไพรส่วนผสมไปเป็นการลงทุนซึ่งนางก็ไม่นึกเลยว่าตอนนี้มันจะทำกำไรได้ถึง10เท่าตัว เซียวไปฟงตื่นเต้นอย่างเหลือที่จะกล่าวศิลาเทพหยวนย่อมมีคุณประโยชน์ต่อนางเช่นกันแม้ว่านางจะมีเงินจำนวนมากจากการเก็บที่สะสมไว้หลายปีแต่เงินเหล่านั้นก็ไม่ได้หามาได้อย่างรวดเร็วเช่นนี้ยามนี้นางจึงรู้สึกว่าได้เดิมพันในสิ่งที่คุ้มค่าไปเสียแล้วอารมณ์ของนางจึงไม่ต่างไปจากการชนะรางวัลใหญ่มานานมาแล้วที่นางไม่ได้อารมณ์เบิกบานขนาดนี้ หงเฉวเจ้าแน่ใจนะว่าไปฟงขายเม็ดยาเทพห้าธาตุจำนวน60เม็ดไปเมื่อเช้า เซียวยู่หลันกล่าวเมื่อได้รับข่าวนางก็ถึงกับตกตะลึง มันเป็นช่วงเวลาที่นางกำลังดีดพิณอยู่แต่สิ่งที่ได้ยินมามันก็ทำให้นางถึงมือสั่นจนถึงกับต้องหยุดมือไปชั่วขณะ จริงที่สุดเพคะ แต่เมื่อวานนางซื้อสมุนไพรส่วนผสมเพียง10ชุดเท่านั้นครั้งที่เฉินเฟยได้แข่งขันกับองค์ชายผิงมันก็สามารถปรุงเม็ดยาเทพ5ธาตุได้ถึง6เม็ดหากว่ามันสามารถรักษาระดับของมันได้ในทุกครั้งการปรุงมันก็สมควรเป็น60เม็ดตามที่นางขายไปจริงๆเซียวหงเฉวกล่าวนางกำลังตกตะลึงไม่ต่างกัน เพราะนางไม่คิดว่าเฉินเซี่ยงจะสามารถควบคุมมาตรฐานในการปรุงยาได้เช่นนี้ที่สำคัญในการปรุง10ครั้งนี้ถือมีความรวดเร็วยิ่ง องค์หญิงต้องการพบกับเฉินเฟยเป็นการส่วนตัวหรือไม่เพคะ เซียวหงเฉวกล่าวถาม ข้ากำลังคิดอยู่ เจ้าได้พบมันเมื่อวานเจ้ามีคิดเห็นอย่างไรบ้าง เซียวยู่หลันกล่าวจากนั้นจึงเริ่มดิดพิณขับขานห้วงทำนองเพลงอันไพเราะ ชายคนนี้นับว่าไม่เลวทีเดียวแค่ดูสติไม่ดีนิดหน่อยเซียวหงเฉวไม่กล้าบอกว่าเฉินเซี่ยงพูดอะไรออกมาบ้าง เพราะนางเกรงว่าเซียวอยู่หลันจะพิโรธขึ้นจนขับไล่เฉินเซี่ยงพ้นจากพระราชวังซึ่งมันจะส่งผลให้เซียวไปฟงมีความเกลียดชังต่อนาง เจ้ากำลังโกหก เซียวยู่หลันกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเจ้าไปเจออะไรมาพูดกับข้าได้ตามตรงข้ารับปากว่าจะไม่ทำให้สร้างปัญหาให้ไปฟงหรือชายคนนั้น
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ